สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คนร่ำรวยนะครับ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ฉลาด เคยเห็นคนโง่รวยไหมครับ ไม่มีนะฮะ คนโง่ที่รวยๆหลายคนนะครับ บางครั้งก็อาจจะกินบุญเก่าอะครับ ที่บ้านร่ำรวยอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้วัดกันตรงนั้นนะครับ เราวัดกันที่ที่มาของความรวยมากกว่านะครับ ว่าคุณมีที่มาของความรวยเป็นยังไง ผมก็เคยถามตัวเองนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าผมอยากจะร่ำรวยเนี่ย หรือว่าอยากประสบความสำเร็จอย่างเขาบ้างเนี่ย ผมควรที่จะทำยังไงฮะ ก็ได้รับคำแนะนำต่างๆนานานะครับ มีทั้งบอกว่าต้องอ่านหนังสือเยอะๆ เข้าคอร์สสัมมนาเยอะๆ เจอผู้คนเยอะๆนะฮะ เรียนรู้ประสบการณ์จากผู้อื่นเยอะๆ ผมก็ใช้วิธีตามที่เขาบอกครับ เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือ หาหนังสือดีๆมาอ่านนะครับ แต่หนังสือนี้ก็เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ใช้นะฮะ บางครั้งเนี่ยมันช้าเกินไปนะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยกว่าที่จะกลั่นมาเป็นตัวอักษรได้เนี่ย แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาของผู้เขียนเนี่ยออกมา แน่นอนครับว่าคนเขียนหนังสือเนี่ยเขาอาจจะต้องประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ถึงมาเขียนหนังสือได้นะครับ เป็น how to ให้กับคนทั่วไปได้เสพมันนะครับ หนังสือทุกเล่มนะครับ มันก็จะบอกวิธีการหาเงินเป็นยังไงนะครับของแต่ละคนนะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่บางครั้งมันช้านะครับ มันไม่เท่ากับการพูดคุยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราก็จะเข้าไปพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องมีคลังข้อมูลของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าวิธีการของคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่คุณอ่านหนังสือเล่มเดียวนะฮะ แล้วคุณบอกว่าฉันทำตามแล้วแต่มันไม่สำเร็จนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ หนังสือหนึ่งเล่มอาจจะมีแค่หนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะฮะ แต่ถ้าคุณศึกษาเพิ่มเติมนะครับ คุณอ่านเป็นพันเล่มนะครับ คุณก็จะรู้วิธีการหาเงินเป็นพันวิธี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะการเรียนรู้เนี่ยมันต้องต่อเนื่อง มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ เมื่อเรารู้เป็นพันวิธีก็เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเราที่สุด อาจจะสัก สองสาม วิธีลองดูนะครับ จากนั้นก็ลงมือทำเลยครับ อาจจะลอกเลียนตามเขาไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราทำแล้วมันยังไม่สำเร็จ คุณก็แค่เปลี่ยนวิธีจากพันวิธีนั้นนะฮะ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับ จงเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ยิ่งเราเรียนรู้มากนะครับเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับผมแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะมีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด แต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเรามีความรู้ท่วมหัว แล้วเราเลือกวิธีการที่จะเอาตัวรอดเนี่ย รับรองว่ายังไงมันก็ต้องสำเร็จครับ ไม่ช้าก็เร็วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ